สวัสดีครับ อยู่กับผม Lukus Matin นะครับผม เราอยู่กันที่เกม เชื้อซอมบี้ระบาดนะครับ อ่า ซอมบี้ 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 นี่ไง ไอ้นี่คือซอมบี้ยักษ์เลยปะเนี่ย ใหญ่สุดปะเนี่ย ซอมบี้เกลือนะตัวนี้ ตัวนี้แพงสุดนะครับ แต่แตกยากมากตัวเนี้ย เนี่ย scatter เป็นรูป อ่า นี่เลย เชื้อไวรัส อ่า ขออนุญาตหมุนเล่นๆไปก่อนนะครับ เกมนี้ลุ้นเข้ายากนะครับ แต่มันมาให้ลุ้นบ่อยมาก บ่อยโคตรๆเลย มาให้ลุ้นได้ตลอด ถามว่าเข้าง่ายไหม ไม่นะครับ เข้ายากมาก มาให้ลุ้นบ่อยโคตรๆต้องซื้อเอาอย่างเดียวอะ ถึงจะได้เห็น free spin นะครับ เห็นไหม เช่ามาสองตัว เป็นโรคอะไรไม่รู้ มา ไม้แรก ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบ ลุย ตัวนี้คูณยับมาก ถ้ามันได้นะ ถ้ามันไหล แบบนี้ มันก็จะมักจะมี scatter มาให้เราลุ้นเรื่อยๆนะครับ ดวงดีก็ลง ดวงไม่ดี ก็ไม่เป็นไร แต่ส่วนมากมันไม่ดีไง เก็บคูณไปก่อนครับ ขอคูณสิบสองได้ปะ ถ้าได้คูณสิบสองเราจะเก็บคูณไปได้เยอะมาก เอ้า ได้เฉยมา เก็บคูณไปก่อน เอาคูณเยอะเลยนะ ไม่ต้องลุ้นหรอกเสียเวลา ไม่ลงหรอก เสียเวลา ไม่ต้องลุ้น วายวายวายไม่มา วายมาวายมา เอ้ย โอ้โห แล้วไม่แตก มาทำไม มาทำไม แบบนี้มันถึงจะแตกไงตัวอักษรเนี่ย ตามแผนเลย เออ แล้วเก็บจากแบบนี้ไป เก็บไปให้สุดนะเว้ย เอาให้สุดทาง ชิป อืม เก็บไปเรื่อยๆนะ ไม่รีบนะ คูณเขาได้เยอะมาก มาดิ คูณได้เยอะ คูณได้เยอะเกมเนี้ย แค่นี้ยังถือว่าน้อยมาก เป็นแต่ตัวนี้มาเนาะ ตัวแพงไม่ยอมลงเลย ถ้าถุง ถ้าถุงมาก็คือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบ เพลอ เพลอเฟก มีสักรอบสิเพื่อนมา ตัวอะไร โอ้ มีแต่ตัวนี้เลยวะ ไม่มีตัวแพงมาให้ลุ้นเลย มันเป็นเกมที่แบบเก็บตัวเล็กๆอ่ะ ไม่ได้ตัวหวือหวาอะไรอ่ะ ต้องรอมันแตกเองอ่ะ ไม่ต้องลุ้น เนี่ยข้างหลังมันจะมาประมาณนี้ อืมไม่ต้องลุ้นหรอก นี่ไง ของจริง ตุยถ้าได้คนยี่ห้าเด้อ คนยี่ห้าเด้อพี่เด้อ คิวได้อยู่ โอ้โห ไม่บางจังเลยวะ ขอคุณยี่ห้าก่อนไป สวยๆมา โอเค ยังได้คุณยี่ห้านะ ดูครับ คูณเก้าสิบ คูณอย่างยับเลยอะ วายมาอีก ดอกฟุก ไม่มา ก้อนโตมาสองร้อยสามสิบนะ หมดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยลุ้นบ่อยจริงๆ ไม่เคยมาให้เห็น โอเค เรียบร้อย ยังขาดทุนนะครับ ขาดทุนเหมือนเดิม ขอยัดขึ้นเบ็ดยี่เลย มันจะเกลือจริงๆเหรอวะ มันจะกล้าเกลือกับผมจริงๆเหรอวะ ไปอยู่อะไรตรงนั้น ถามจริง ลุ้นอะไรไร้สาระเนี่ย ไม่เข้าให้หรอก มา เบ็ดยี่ครับพันห้า ลุย เลซาโก แตกหน่อยเออ แตกหน่อยเออ แม่งรอบนี้ เออ ตัวแพงๆ โอ้โห เป็นตัวไก่ๆอยู่นะ ผู้หญิงมาปะ ไม่มา อืม โอ้โห แล้วมา มาช่องนี้ มันเป็นวายได้สอง สองช่องนะทุกคน ช่องสองกับช่องสี่ นี่ไง มา เอ้ย นี่ไง โอ้โห ดูดิ นี่ไง โอ้โห เอี้ย ร้อยยี่สิบเลยเหรอ สองพันหกครับ นึกว่าจะสุดแล้วอ่ะวันนี้ ไปกันต่อดิ เออ อืม ถุงเงิน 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 ไม่ต้องมีนั่นก็ได้เนี่ย มาแบบแตกแบบแตกไปเลยอ่ะ ผู้หญิง ผู้หญิงยิงเรือ เอา น่าจะหมดแล้วมั้ง ได้กำไรแล้วเนาะ อืม เบากริบเลย เบากริบเลย เรียบร้อย อ่ากำไรเว้ย เป็นไปได้ครับทุกคน อ่ากำไรมาหนึ่งพัน หนึ่งพันห้านะ โอเค คลิปนี้ได้กำไรแล้วนะครับ กับซอมบี้นะ อืม ไม่ขอไปต่อแล้วกันเพื่อนๆ เก็บตังค์ไว้เล่นเกมใหม่กันเลย อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ